สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ มาพบกับครูส้ม The First Tutor นะคะ วันนี้นะคะ เรามีนัดกัน1 ทุ่มนะคะ มาติววิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายครูส้มได้เลยนะคะ ทักทายครูส้มได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ในส่วนของเป็น grammar อยู่เนาะ ยังอยู่ใน part ที่ 3 นะคะ ยังอยู่ใน part ที่ 3 แต่ในกลุ่มของเรานะคะ เริ่มติวเข้มในเรื่องของคำศัพท์แล้วนะคะ ติวเข้มในเรื่องคำศัพท์แล้วใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายครูส้มได้เลยสวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะวันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบกันเนาะเห็นหน้าเพจนะคะ ทุกคนส่วนใหญ่เนาะก็เข้ามาตอบหน้าเพจเนาะหลายคนเลยนะคะ ครูดีใจมากเลยนะคะ แต่ครูไม่ได้ไปตอบกลับเนาะ <laughs> ครูจะมาเฉลยตอนนี้เลยนะคะใครเข้ามาแล้วทักทายได้เลยนะคะ วันนี้นะคะครูก็มีคำคมนะคะ มีกำลังใจแรงบันดาลใจให้ทุกคนเช่นเดิมนะคะ ที่เข้ามาดูเพจของเรานะคะคำคมวันนี้ก็คือนะคะ The future depends on what we do in the present ความหมายของเขาก็คือนะคะ อนาคตขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนะคะ อนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในปัจจุบันนะคะ ไม่ได้อยู่กับอะไรเลยนะคะ อยู่กับเราล้วนๆเลยนะคะ อย่างถ้าเราจะเตรียมตัวไปสอบเนาะอีกไม่กี่เดือนแล้วนะคะ อีกไม่กี่เดือนแล้ว เตรียมตัวพร้อมหรือยังเอ่ยนะคะ มีเวลาแค่ 2-3 เดือนเองเนาะ ทั้งหมดมีอยู่ 4 วิชานะคะ อยากให้พวกเรานะคะ เร่งอ่านหนังสือได้แล้วนะคะ ถ้าไปอ่านใกล้ๆเวลาสอบเนี่ยอ่านไม่ทันแน่นอนนะคะ เพราะแต่ละหัวข้อนั้นนะคะ มันก็มีความยากง่ายเนาะ ถ้าจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวอาทิตย์ 2 อาทิตย์แบบนี้ไม่ทันแน่นอนนะคะ เราต้องเสียเวลาอีกเป็นปีในการเตรียมตัวอ่านหนังสือเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยข้อสอบกันเลยเนาะวันนี้นะคะเป็นครั้งที่ 15 แล้วนะคะ เป็นครั้งที่ 15 แล้วที่ครูส้มได้มาติวฟรีให้กับเพจพี่แป้งปั้นข้าราชการนะคะ ครูก็หวังว่าพวกเรานะคะจะได้ความรู้นะคะ เกร็ดความรู้ไม่มากก็น้อยเนาะในการทำข้อสอบวิชาในส่วนของภาษาอังกฤษเนาะโอเค เดี๋ยวไปเริ่มต้นเฉลยกันเลยนะคะข้อ 29 นะคะ ข้อ 19 อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ การใช้ if clause นะคะ การใช้ if clause ก็คือเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขที่เป็นจริงหรือน่าจะเป็นไปได้นั่นเองนะคะ หลายคนเนาะก็จะ มีความรู้เรื่องนี้แล้วบ้างเนาะ แต่ถ้าใครยังนะคะ ก็มาเรียนไปกับครูส้มได้เลยนะคะ โจทย์เขาบอกว่า if I จุดจุด you I will call back โจทย์เขาบอกว่าถ้าฉัน จุดๆคุณ ฉันจะโทรกลับนะคะถ้าฉันจุดๆคุณฉันจะโทรกลับ ดูตัวเลือกนะคะ ดูตัวเลือก ตัวเลือกก็คือ A นะคะ A was B were B were C be D am ตัวเลือกทั้งหมดเนี่ยจะเป็น verb to be หมดเลย นะคะ จะเป็น verb to be หมดเลย แต่ถ้าเราได้อ่านหนังสือมาแล้วบ้างเนาะ มันก็มีแค่ไม่กี่ตัวนะคะที่ใช้ในนี้เนาะ เราสามารถตัดออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนาะ มันก็มีกฎกติกาของมันอยู่ มันก็มีโครงสร้างของมันอยู่นะคะ เดี๋ยวครูไปเฉลยให้อย่างละเอียดในตอนท้ายนะคะ สวัสดีค่ะ คุณ กันซินีอันเนาะ คุณอันเข้ามาแล้วนะคะ คุณอัน ถ้าได้คำตอบแล้วส่งมาได้เลยนะคะ ส่งมาได้เลย เราก็ดูอันแรกเนาะ มันบอกว่า was ใช้ was ได้ไหม were ได้ไหม be ได้ไหม am ได้ไหมนะคะ กฎของมันสวัสดีค่ะ พ่อป๊อปแม่บุ๋มนะคะ ใครได้คำตอบแล้วนะคะ ลองส่งมาให้ครูส้มหน่อยได้ไหมคะ โอเค ส่งมาได้เลยเนาะ เดี๋ยวเฉลยเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปเฉลยให้ละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะ ลองส่งมาให้ครูหน่อย 1 2 3 4 5 <laughs> ให้เวลาน้อยไปไหม นับ1ถึง5เฉลยเลยนะคะ พ่อป๊อปแม่บุ๋มตอบว่า B ตอบ B นะคะ มีใครตอบอีกบ้างเอ่ย น้องแอ้ น้องแอ้ก็เข้ามาแล้ว คุณแอมก็เข้ามาแล้วนะคะ ตอบ B ตอบ B อันนี้ก็เป็น สมาชิกที่อยู่ในคอร์สของเรานั่นเองนะคะ อยู่ในกลุ่มปิดของเรานะคะ ให้คำตอบมาข้อ B นะคะ ข้อ B เฉลยนะคะ ข้อนี้ก็คือข้อ B นั่นเองนะคะ If I were you, I would call back. ถ้าฉันเป็นคุณนะคะ อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าอะไร ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ เป็นเหตุเป็นผลกัน อันนี้เราเจอ were แล้วเจอคำว่าอะไรอีก เดี๋ยวไปเฉลยอีกทีเนาะ มีใครตอบมาอีกบ้าง เฉลยไปแล้วเนาะ ข้อนี้ตอบ B เอ๊ะ กล้องซูมไปซูมมา เดี๋ยวแป๊บนะคะ โอเค ต่อไปข้อ 30 ครูดีใจมากเลยนะคะ ที่ทุกคนตอบถูก ได้ไป2แต้มแล้วค่ะ ได้ไป2แต้มแล้ว ชัดไหมเอ่ย ข้อ 30 นะคะ ข้อ 30 30 I would จุดจุดจุด that movie if I had gone with me. ฉันจะจุดจุดจุดที่ movie ในตัวเลือกเนี้ยมันหมายความว่าดูนะคะ มันหมายความว่าดู ฉันจะดูหนังถ้าคุณ had gone with me ถ้าคุณเนี่ยไปกับฉันนะคะ ถ้าคุณไปกับฉัน เราก็ดูวิธีดูก็คือประโยคหน้ากับประโยคหลังนะคะ ประโยคหน้ากับประโยคหลัง เห็น would แล้วก็เห็น had verb had verb ช่องที่ 3 would อันนี้เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่เอ่ย เป็น verb ช่อง 2 นะคะ verb ช่อง 2 มันก็มีโครงสร้างของมันอยู่นะคะอ่ะ ข้อนี้ตอบอะไร เห็น verb ช่องที่ 2 had verb 3อ้าวทำไมพูดไปแล้วล่ะ <laughs> had verb 3 ข้างหน้าต้องเป็นอะไรนะคะ เห็น had verb 3 ข้างหน้าคู่ของมันต้องเป็นอะไร มันมาเป็นคู่นะคะ ข้อนี้ตอบ ไม่ใช่ verb 2นะ อันนี้มันมาเป็นพวงเลยนะคะ เห็นครบไหมสี่ข้อ ใครตอบอะไรบ้างเอ่ย30นะคะ ข้อ30 การซินีน้องอัน คุณอันตอบข้อดีพ่อป๊อปแม่บุ๋มตอบข้อดี แล้วก็โชคดีคุณโชคดีเข้ามาแล้วนะคะ คุณโชคดีเข้ามาแล้ว นี่ก็เป็น สมาชิกนะคะที่อยู่ในกลุ่มปิดของเราเช่นกันนะคะ เก่งๆทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเรียนแบบเข้มข้นมากนะคะ ทุกคนตอบข้อดีนะคะ ทุกคนตอบข้อดีคุณแอมก็ตอบข้อดี เฉลยข้อนี้นะคะ ก็คือข้อ ดีนั่นเอง สุดยอดมากค่ะ ตบมือรัวๆเลยนะคะ ทุกคนตอบถูกทุกข้อ ข้อนี้รับไปอีก 2 คะแนนค่ะ วันนี้ได้ไป 4 แต้มแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษง่ายมากอ่ะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะครูก็จะเพิ่มให้นะคะ กลุ่มปิดอาจจะได้เรียนไปแล้วเนาะแต่อันนี้ครูก็เสริมให้นะคะ เสริมให้เพื่อความ ชัวร์นะคะ เอาให้เต็มร้อยไปเลยนะคะ ให้เต็มร้อยไปเลยเนาะ อันนี้นะคะก็คือเขาเรียกว่า conditional เอาหลักการนิดนึงเนาะ <laughs> conditional แต่มันก็มีสูตรของมันสูตรลัดนะคะ สูตรลัด สูตรท่อง วันนี้ก็ให้ความรู้แบบ เต็มที่นะคะ ให้เต็มที่ conditional ผมตอบผิด ในแสดงความคิดเห็นครับผม อ๋อ ที่อยู่ในหน้าเพจใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณชาญสิทธิ์ สวัสดีนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ตอบผิดไม่เป็นไรค่ะ ผิดเป็นครู ผิดเป็นครู โอเค conditional sentence ก็คือประโยคเงื่อนไข นะคะ วันนี้ มีหลักการนิดนึงนะคะ เอาแบบเหมือนเรียนเอกภาษาอังกฤษไปเลยนะคะ มีเท่าไหร่ครูใส่ไม่ยั้งนะคะ ข้ออันแรกนะคะก็คือการใช้ if clause นั่นเองนะคะ อันที่หนึ่งก็คือการใช้กับเหตุการณ์ที่ เป็นจริงนะคะ เหตุการณ์ที่เอาแบบย่อเลยแล้วกันนะคะ เป็นเหตุการณ์ ที่ เป็นจริง อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น if ถ้าฉัน ตั้งใจเรียนเนาะ ถ้าฉันตั้งใจเรียนเนี่ย ฉันจะสอบผ่าน If I study hard hard ก็คือหนัก ถ้าฉันเรียนหนักนะคะ we We pass เราเนี่ย จะผ่านจะสอบผ่าน the exam เราเนี่ยจะสอบผ่าน เหมือนเราเลยตอนเนี้ยถ้าเราเรียนหนัก ถ้าเราอ่านหนังสือหนักเนาะ อ่านมาเต็มที่ อ่านแบบไม่มีช่องโหว่เลยอะ ถามแบบไหนตอบได้หมดนะคะ จะพลิกแพลงโจทย์ยังไงก็ตอบได้หมดนะคะ ผ่านแน่นอนนะคะ If I study hard, we pass the exam. ถ้าฉันเนี่ย study hard ถ้าฉันเรียนหนักเนี่ย ฉันเนี่ยก็สอบผ่านได้แน่นอนนะคะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เป็นจริงนะคะ อันแรกนะคะ อันนี้อันแรก อันนี้ยกตัวอย่างก่อนนะคะสองคืออะไรนะคะสองคืออะไร ก็คือใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นเหตุเป็นผลกัน เหตุการณ์ที่เป็นเหตุ เป็นผลกัน ถ้าเรานึกโครงสร้างไม่ออกเราก็พยายามนึกตัวนี้ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะจำแบบสั้นไม่ได้ เราจะจำแบบเนื้อเรื่องไปเลยนะคะสองก็คือเป็นเหตุเป็นผลกันนะ อย่างเช่น if เนาะเอา if มาขึ้นต้นเหมือนเดิม หรือไม่เอา if ดี ไม่เอา if ดีกว่า เปลี่ยนบ้าง เอา if ไว้ตรงกลางบ้าง We will stay at home เราจะอยู่ที่บ้านนะ เราจะอยู่ที่บ้าน ถ้า if ถ้าหนังในทีวีเนี่ยมันน่าดูเนาะ มันดีนะ if there is มาตรงนี้อีก if there is a good movie on TV อันที่สองนะคะ ก็คือแสดงความเป็นเหตุเป็นผลกัน We will stay at home เราจะอยู่ที่บ้าน ถ้ามี there is แปลว่ามีนะคะ ถ้ามี a good movie ถ้ามีหนังดีๆในทีวีนั่นเองนะคะอันนี้เป็นเหตุเป็นผลกัน อันที่สามนะคะ อันที่สามมันจะมีอยู่สี่อัน ใช้กับเหตุการณ์ที่ตรงกันข้ามกับความจริงในปัจจุบันหรือว่าอนาคตนะคะ อันที่สามก็คือตรงข้ามกับความเป็นจริง อย่างเช่นอะไรบ้าง ใช้กับเหตุการณ์ที่ตรงข้ามกับความจริง อย่างเช่น if ถ้าฉันเขาเรียกอะไร ถูกลอตเตอรี่ I won the lottery. I won the lottery.
Lottery I ใส่คอมมาด้วยนะคะ I would buy ฉันจะซื้ออะไรดีอะซื้อ บ้านใหญ่หรือว่ารถดีA new car แล้วกัน ซื้อรถใหม่ a new car ถ้าฉันได้ ถูกลอตเตอรี่เนี่ย ฉันจะซื้อ รถคันใหม่นะคะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ตรงข้ามกับความจริงนะคะ ตรงข้ามกับความจริงในอดีตนะคะความจริงในทั้งในปัจจุบัน แล้วก็อดีต ที่จริงแล้วเขาถูกลอตเตอรี่ไหม ไม่ เขาไม่ได้ถูกลอตเตอรี่นะคะ ต่อไปอันที่ 4 อันสุดท้ายนะคะ อันที่ 4 อันสุดท้าย ใช้กับเหตุการณ์ที่ตรงข้ามกับความจริงในอดีต ตรงข้ามกับ ความจริง ในอดีต ใช้ ยังไงตรงข้ามกับความจริงในอดีตนะคะ โอ้ตัวหนังสือครู ยุ่งนิดนึงนะคะ แต่อ่านออกเนาะ ถ้าเขียนเร็วมันก็จะเป็นแบบเนี้ย นะคะอย่างเช่น เอาเรื่องเรียนเหมือนเดิมแล้วกัน if he ถ้าเขาเนี่ยขยันเรียน he had study เป็น verb ช่องที่ 3 แล้วนะคะ had verb 3 นะคะ she ไม่ she สิ he would have passed เขาจะผ่าน the exam เอามาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ the exam เสร็จแล้วนะคะ ถ้าอันนี้อันที่ 4 ก็คือตรงข้ามกับความจริงในอดีตนะคะ ตรงข้ามกับความจริงในอดีต ถ้า he had studied ถ้าเขาขยันเรียน ถ้าเขาเรียนเนี่ย she would have เขาจะผ่านนะคะ เขาจะ สอบผ่าน นะคะ เขาจะสอบผ่านนั่นเองนะคะ อันนี้เป็น conditional sentence นะคะ เป็นเงื่อนไขของ if clause นะคะ เป็นเงื่อนไขของ if clause เดี๋ยวนะ ถอยกล้องหน่อย ถอยไม่ได้ โอเค ยกกล้องขึ้นแล้วกัน <laughs> ระบบไฮดรอลิก ยกขึ้น เห็นครบไหมเอ่ย เดี๋ยวสรุปให้นะคะ อันนี้มันก็มีอยู่ 4 เหตุการณ์ อันแรกคือเหตุการณ์ที่เป็นความจริงนะคะ เหตุการณ์ที่เป็นความจริง มันจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือมันจะเป็น verb ช่องที่ 1 นะคะ study อันนี้เป็น verb ช่องที่ 1 แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 1 เหมือนกันนะคะ อันที่ 2 นะคะ เป็นเหตุเป็นผลกัน ถ้าเป็นเหตุเป็นผลกันมันจะมี will will แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 1 ถ้า is ตัวนี้มี verb ตัวเดียวนะคะ แสดงว่ามันเป็น verb หลัก กริยาหลัก หรือ verb ช่องที่ 1 นั่นเองนะคะ 3 ตรงข้ามกับความเป็นจริงนะคะ ตรงข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบันแล้วก็อดีตเนี่ย won't verb ช่องที่ 2 นะคะ ที่ win ที่แปลว่าชนะ win won ตัวนี้นะคะ verb ช่องที่ 2 ตามด้วย would ตามด้วย would ช่องที่ 1 นะคะ ตามด้วยwould ช่องที่ 1 เดี๋ยวสรุปให้อีกทีหนึ่ง3 4ก็คือตรงข้ามกับความจริงในอดีตนะคะ ตรงข้ามกับความจริงในอดีตก็คือ had verb 3 had verb ช่องที่ 3 ตามด้วย would have verb ช่องที่ 3 อันนี้เป็นโครงสร้าง if 4 อย่าง อันนี้แสดงตัวอย่างให้ดูนะคะ แต่อันนี้เราก็มีสูตรท่องให้นะคะ สูตรท่องให้ง่ายๆเลยนะคะ มีสูตรให้ท่องไปเลยนะคะ ท่องไปเลย อันที่หนึ่งเราก็ไม่ต้องจำว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นจริงในอดีต หรือว่าเป็นเหตุเป็นผลกัน หรือว่าเป็นความจริงในอดีต ปัจจุบันอะไรก็ตามนะคะ เราก็ท่องไป เราก็เห็นคำว่า if เห็นคำว่า if ไม่ว่ามันจะอยู่หน้าอยู่หลังก็ตาม เราก็เห็นประโยคก็คือ verb ถ้ามันเป็น verb ช่องที่1นะคะ คู่มันก็เป็น verb ช่องที่1นะคะ ถ้ามันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นจริงเนาะ อันที่2ก็คือถ้าเห็น verb ช่องที่1มันก็ต้องตามด้วย will verb ช่องที่1นะคะ 3 เห็น verb ช่องที่2เห็น verb ช่องที่2อย่างข้อเมื่อกี้นะคะ ก็คือคำว่า were ใช่ไหมverb to be verb to be แต่เป็น were นี่ก็คือ verb ช่องที่2นั่นเอง ตามด้วย would verb ช่องที่1อันสุดท้ายนะคะ ครูคิดว่าไอ้ที่มันจะออกสอบนะ มันจะมีข้อ 3 กับ 4 นะคะ 3 กับ 4หรือไม่ก็2นะคะ หรือไม่ก็2เนาะจำไปได้เลยอันที่ 4 ก็คือ if had verb 3 ตามด้วย would have verb 3 นั่นเองนะคะแคปไปท่องได้เลย หรือว่าจะจดลงก็ได้นะคะ จดไว้ในโน้ตเราก็ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าวิชาไหนก็ตาม ไม่ว่าวิชาไหนก็ตาม คนที่จะสอบผ่านเนี่ย เขาต้องมีเลคเชอร์หนึ่งเล่มเนาะ สรุปโน้ตย่อหนึ่งเล่มนะคะ มันต้องมีล่ะนะคะ ต้องมีทุกคน ใครที่อ่านหนังสือนะคะ ใครที่อ่านหนังสือหรือว่าจะสอบอะไรก็ตาม มันต้องมีสรุป ย่อ โน้ตย่อหนึ่งเล่มในการอ่านก่อนที่จะเข้าห้องสอบนะคะ เวลาเราอ่านหนังสือมาเยอะๆเนี่ย มันก็จะรวนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราสรุปเป็นเล่มนะคะ สรุปเป็นเล่มเนี่ย อยู่ในเล่มเดียวเลยนะคะ เราก็อ่านตรงนั้นแหละ มันก็จะอยู่ในหัวของเรา มันก็จะเป็นโครงสร้างออกมาในสมองของเราเลยนะคะ อันนี้ครูแนะนำเพิ่มเติมเนาะ แต่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ รู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีโน้ตย่อของแต่ละคนนะคะ โอเค คุณ เทพหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาทีหลัง ดูย้อนหลังได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ครูส้มก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนในการอ่านหนังสือสอบเนาะ ในการอ่านหนังสือสอบเหมือนคำคมที่ครูส้มได้ให้มาในวันนี้ก็คืออนาคตขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนะคะ ครับ คุณโชคดีบอกว่าครับ <laughs> วันนี้นะคะ มีใครจะถามสอบถามอะไรครูส้มก็สอบถามได้เลยนะคะ เปิดโอกาสให้ทุกๆคนสอบถามนะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันเช่นเดิมนะคะ เจอกันเช่นเดิม เป็นในส่วนของโครงสร้างประโยคก่อนนะคะ เพราะว่า ครูก็จะเพิ่มให้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของแกรมมาเนาะ แต่ถ้าวันไหนมีคำศัพท์ ครูก็จะเป็นแผนกคำศัพท์มาให้หมดเลยนะคะ แผนกคำศัพท์มาให้หมดเลยเนาะ เราจะได้ไม่ต้องจำแบบศัพท์ไปศัพท์มานะคะ ไม่ต้องจำศัพท์ไปศัพท์มา วันนี้ครูส้มก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามา ติวในเพจ พี่แป้งปั้นข้าราชการนะคะ วันนี้ครูส้มต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ